งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดลีตำบลเวียงอำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โดยยึดเอาเดือนห้าเหนือขึ้นสิบห้าค่ำของทุกปีเป็นงานประเพณีห้าเป็งสรงน้ำพระธาตุเป็นประจำทุกปี และจะมีประเพณีกินแกงผักขี้เหล็กที่ทางที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมานานตั้งแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบัน โดยคนโบราณเชื่อกันว่าหากได้รับประทานกินแกงผักขี้เหล็กแล้วจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นยาระบาย ลดความดันโลหิต รักษาโรคเส้นประสาท รักษาหืด ล้างศีรษะรักษารังแค โรคโลหิตพิการ ถ่ายธาตุ ขับพยาธิ ช่วยเจริญอาหาร ซึ่งทางวัดลีได้ทำสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
เอาน้องเอ้ย มันพริกกระแดงเนาะ พริกกระแดง เอาอย่าง
ก่อนเดี๋ยววนก่อน เดี๋ยวมันทำมันนั่นนี่
งาน งานสรงน้ำพระธาตุวัดลีเนาะมันเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของวัดลีปีไหนเปิ้นก็เนี่ยเตือหนึ่ง ว่ากินมันจะเป็นยา ต่างบ้านต่างอย่างเปิ้นก็ มาเอากันนี่นะเจ้า
ครับ